สวัสดีครับคุณหนุ่ม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมคุณหนุ่มฟังอยู่แถวไหน
เอ่อแถวสมุทรปราการครับ
โอ้วันนี้ทำไมมีแต่คนแถบสมุทรปราการหลายท่านเข้ามาเล่า นะฮะแล้วเรื่องที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเกิดที่ไหน
เกิดที่จังหวัดสระแก้วครับ
อืมอีสานใต้เมื่อครู่นี้ก็บุรีรัมย์นะครับเรื่องเป็นยังไงครับคุณหนุ่ม
ครับ เรื่องมีว่าเออเรื่องนี้เกิดขึ้นปีเอ่อสี่สี่นะฮะสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นเป็นเทศกาลน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์ฮะ
ฮะ
ช่วงสงกรานต์แล้วก็เอ่อแฟนของเพื่อนเนี่ยเขาจะเดินทางกลับไปที่ที่เอ่อที่บ้านบ้านเกิดเขาเพื่อนผมเขาก็เลยชวนผมก็เลยชวนเพื่อนคนอื่นด้วยรวมตัวกันได้ก็ประมาณสักสิบกว่าคน
ฮะ
นะฮะก็เอาไปปิกอัพคันหนึ่งก็นั่งกันเต็มรถเลยทั้งกระบะหน้าเอ้ยทั้งท้ายรถทั้งในแคปเลยก็นั่งกันเต็มเลย
อืม
ก็ไปกันนะพอไปถึงเนี่ยเอ่อหมู่หมู่บ้านเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเป็นทางลูกรังหมดเลยวิ่งวิ่งเป็นทางลูกรังฝุ่นคุ้ยหมดเลยผมก็ยังถามเพื่อนว่าเฮ้ย
ฮะ
เอ่อบ้านถามแฟนเพื่อนนะครับว่าบ้านห่างจากชายแดนเยอะไหมเนี่ยเขาก็บอกประมาณสักกิโลสองกิโล
โอ้
แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเขาไปกันหรอกเพราะว่าเออมันกับระเบิดอะไรมันเยอะเขาก็บอกอย่างนี้ฮะเราก็
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ
เราก็รู้แล้วว่าที่เนี่ยคือกันดาร
ฮะ
มันเป็นฝุ่นคุ้งเลยพอวิ่งไปช่วงหัวโค้งเนี่ย ก่อนเข้าหมู่บ้านก็เห็นเขานั่งเออเขามีหนังกลางแปลงกำลังขึ้นแล้วก็เริ่มมีเด็กในหมู่บ้านเนี่ย เออเออเดินกันไปเดินกันมาเราก็ เปิดกระจกแล้วก็ขับช้าๆอย่างเงี้ยครับก็ได้ยินเสียงเขาคุยกันแต่ว่าเขาจะที่นั่นเขาคุยกันภาษาเขมรคล่องมากเลยครับ
ฮะ ฮะฮะ
ผมก็ขับเข้าไปจนไปถึงบ้านเขาก็เออซื้อข้าวซื้อกระพงกับข้าวมาเตรียมจะตั้งวงกันตอนเย็นเพราะว่าเด็กในเมืองไปเที่ยวไปเที่ยวต่างจังหวัดมันก็จะลักษณะนี้อยู่แล้ว
ครับ
พอตกดึกเราก็ตั้งวงกันในเขตพื้นที่บ้านนะครับ ในเขตพื้นที่บ้านแต่อยู่นอกชายคาอยู่ในอยู่ในขอบเขตบริเวณของของพื้นที่บ้านเขาครับแต่ไม่ได้อยู่ใต้
ลานหน้าบ้านว่างั้นเถอะ
เอ่อเป็นลานหลังบ้านครับ
ลานหลังบ้านอ่าอ่า
ไม่ ใช่ครับ คือพื้นที่บ้านของเขามันกว้างครับเราก็เอารถมาจอดไว้หลังบ้านนะก็เอ่อขับรถเข้าไปจอดหลังบ้านเราก็นั่งกันตรงลานนะพอตกดึกปั๊บเนี่ย
ฮะ
เอ่อพวกผมก็นั่ง ดื่มดื่มอะไรกันอยู่ก็เห็นสังเกตพ่อเขาเนี่ยครับออกมายืนออกมายืนตรงมุมรั้ว
ฮะ
ออกมายืนตรงมุมรั้วแป๊บนึงยืนนิ่งๆเหมือนเหมือนเขามีลักษณะกังวลอะไรอย่างเงี้ยเดินไปเดินมา
อืมอืม
แป๊บนึงแกก็หยิบไม้หยิบไม้อะแล้วแกก็ยืนจดอยู่ที่พื้นคือเอาปลายไม้จิ้มอยู่ที่พื้น
ฮะ
แล้วแกก็เดินลาก ผมก็สะกิดเพื่อนผมเพื่อนผมเขาก็ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เขาก็เดินลากลากลากอ้อมบ้านนะอ้อมจนมาด้านจนอ้อมวงที่ผมนั่งกันอยู่ครับ
ฮะ ฮะ
ประมาณสักสิบสี่สิบห้าคนอ้อมจนมาถึงจุดที่เดิมอ่ะ แกก็ เอาไม้ปักไว้ตรงนั้น แกก็ขย่มขย่มไม้ลงไปให้ไม้มันปักตั้งตรงได้แล้วแกก็เดินเข้าบ้านพับแกก็ เรียกลูกสาวแกเข้าไป นะครับลูกสาวแกก็เดินออกมาลูกสาวเขาก็คือแฟนของเพื่อนผม
ครับ
เขาก็เดินมาเขาก็เดินมามาบอกแฟนเขาอะให้บอกผมว่าพ่อให้เข้าไปนั่งกินในบ้าน
อืม
นะครับแต่พวกผมเนี่ย ก็ ไม่เอ่อไม่เข้าเพราะว่าคือบรรยากาศมันได้ไงฮะ
อา
ไม่อยากเข้าไปนั่งกินในบ้านก็ขอนั่งกินตรงเนี้ยก็นั่งนั่งกินไปเรื่อย เอ่อเพื่อนก็เริ่มเข้าไปบ้านทีละคนทีละคนก็เหลือประมาณสักเจ็ดแปดคนก็นั่งกันอยู่ แป๊บหนึ่งนั่งเอ่อผมเนี่ยนั่งหันหลังไปทางไปทางเอ่อไปทางชายป่านะครับแล้วเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็จะหันหลังเข้าบ้านคือมันเป็นวงกลมนะครับ
ครับ
แล้วเพื่อนผมก็บอกว่า เฮ้ย ใครอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นน่ะยืนอยู่ช่วงชายป่าที่นอกรั้วบ้านคือรั้วที่นั่นเนี่ยเขาจะรั้วหมู่บ้านเนี่ยรั้วบ้านเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนไม้ไผ่อ่ะขัดขัดขัดมันก็คือมันให้ขั้นเฉยๆให้รู้เฉยๆว่าเนี่ยเป็นบริเวณบ้าน
ครับ
เขาก็ยืนนอกรั้ว แล้วเพื่อนบอกเฮ้ยใครอ่ะ ทุกคนก็หันไปมองพอหันไปมองเนี่ย ก็อ้าวก็ไม่เห็นแล้วแต่รู้เพื่อนบอกว่าใส่เสื้อขาวสลับแดงลายลายขวาง
ครับ
นะครับยืนอยู่เราก็พยายามมองหาเขาบอกเอ้ยมึงตาขวานเนี่ยคงเป็นเด็กวัยรุ่นเขาเดินลัดทุ่งนาไปดูหนังดูอะไรหน้าหมู่บ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
แป๊บหนึ่งเพื่อนเอ่อ แฟนเพื่อนก็เดินมาบอกว่าพ่อเขาสั่งเลยว่าเอ่ออย่าออกไม่ต้องออกไปไหนเลยให้อยู่แต่ในบริเวณบ้าน
เออ
เราก็เอ่อ ทุกคุยกับเพื่อนไงครับว่า พ่อเขาลงสาคมอะไรเปล่าวะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่า คือตามต่างจังหวัดเขมรอะไรเงี้ยมีของเยอะแล้วเราคนต่างถิ่นอาจจะมีคนมา มาลองดีแกล้งเกิ้งอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยก็นั่ง
เออ เออ
เริ่มตอนเนี้ยวงวงเล่าจากเฮฮาก็เริ่ม เริ่มเงียบแล้ว ตอนเนี้ย เพื่อนก็เปิดเพลงอยู่หน้ารถเนี่ยเปิดประตูเพื่อนก็บอกเฮ้ยขึ้นไปนั่งกินท้ายกระบะดีกว่าเพราะคนมันเหลือน้อยแล้วก็ยกข้าวยกของไปนั่งกินท้ายกระบะแล้วก็เปิดประตูรถแต่รถกระบะเนี่ยมันเอ่อดันจอดเลยนอกบริเวณบ้านไปหน่อย
เออ เออ
ครับผมก็เพื่อนน่ะนั่งบนรถกระบะหมดแต่ผมเนี่ยยืนอยู่ข้างๆกระบะแล้วก็เอาเอาศอกเนี่ยเท้าแล้วก็ถือแก้วอยู่นะเพื่อนที่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของขอบกระบะ เขาก็บอกว่า
อืม
มาบนรถ ผมก็ถามว่า อะไรขึ้นมาอะไรยืนตรงนี้แหละเพื่อนบอกขึ้นมาข้างหน้า
อืม
พอเพื่อนผมพูดงี้ปั๊บ เพื่อนอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาอะฮะ
อืม
คว้าคอผมอะโน้มคอผมแบบสองมือฮะ
ครับ
ดึงคอขึ้นดึงคอให้พุ่งขึ้นมาบนรถนะครับ
เออ ๆ
และเพื่อนอีกคนที่นั่งอยู่ฝั่งเขาอะฮะแต่แต่อีกสองสามคนที่นั่งอยู่แถบผมเนี่ยเขาก็ไม่ไม่เขาก็งงกันเฉยๆไงแต่ไอ้สามคนฝั่งนู้นน่ะรวบหัวรวบดึงผมพรวดขึ้นมาจนตัวผมเนี่ยพาดขึ้นมาอยู่บนรถแล้ว
ครับ
และเท้าเนี่ยก็ก็คือลักษณะคนพุ่งเข้าไปในรถอะ
เออๆ
ประมาณนั้นนะเขาดึงปุ๊บผมก็งุนงิดเฮ้ยอะไร บอกเฮ้ยหน้าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เออๆ
ตอนนี้เพื่อนผมก็บอกว่า เออเฮ้ย เราว่า เลิกดีกว่าเข้าบ้านดีกว่าถ้ากินนั่งกินในบ้านอย่างที่พ่อเขาว่าดีกว่า
ครับ
ผมก็ถามว่า ทำไมก็เออเดี๋ยวค่อยคุย พักหนึ่ง มีเสียงร่วงของร่วงบนหลังคา
เออ
ตุ้ม
เออ
ดังมาก ทั้งทั้งที่ บริเวณบ้านเขาเนี่ย เอ่อกิ่งไม้ชายคาอะไรเข้ามาไม่ถึงตัวบ้าน
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
คือต้นไม้มีแต่มันอยู่รอบนอก
ครับ
มันอยู่รอบๆบริเวณแต่ตัวบ้านเขาเนี่ยจะโล่งๆไม่มีกิ่งไม้อะไร
เออ
นะแบบหนึ่งตอนนั้น ทุกอย่างเงียบหมด ทุกคนมองหน้ากันเลิกลากเลิกลากแล้วก็เริ่มขยับตัวก็คือเริ่มเก็บของที่อยู่กับพื้นพวกเสื่ออะไรเงี้ยเริ่มพับพับม้วนเก็บแบบ ให้โยนมาอยู่ในท้ายกระบะเท่านั้นนะคือกะว่าเช้าเขาเขามาเห็นก็มันไม่น่าเกลียดเงี้ยอย่างน้อยมันเละก็เละอยู่ท้ายกระบะเงี้ย
เออ
ก็ช่วยเก็บเก็บปิดประตูรถสักพักหนึ่งเสียง ฮึ่ม ดังกว่าเดิมเพื่อนผมบอกว่า เก็บเร็วๆห้ามทักนะเว้ย
เออ ๆ ๆ
เฉยๆนะ ก็เก็บเก็บปั๊บแล้วก็พอเก็บล็อกประตูเท่านั้นน่ะโอ้โหตอนเนี้ยลมอ่ะ
โอ้โฮ
พัดแบบจากจากไม่มีอะไรนะพัดแล้วเสียงเสียงหลังคาบุ้ม
อืม ๆ
ผมวิ่งกัน เข้าบ้านเลย
เออ
พ่อเขาอะ เดินมาหน้าเดินมาแบบตรงประตูเดี๋ยวพ่อบอกเข้ามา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 นั่ง
โอ้ขนลุกอะ ครับ
แล้วพ่อก็บอกว่าไม่ต้องออกไปไหนนะถ้าจะนั่งอะไรนั่งในนี้ห้องนงห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้องออกไปนอกบ้านแล้ว
เออ
แล้วก็พ่อเขาเนี่ยคือประตูด้านหลังบ้านเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เอ่อเป็นไม้กระดานเป็นแผ่นแล้วก็ใส่ทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่นอย่างนั้นนึกออกไหมฮะ
อา
ฮะเป็นเป็นประตูของบ้านเขาเขาก็จะใส่ทีละแผ่นทีละแผ่นไอ้แผ่นสุดท้ายเนี่ยเขาจะรูดปึ๊บมันก็จะปิด
ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าจะเปิดเนี่ยก็คือต้องเปิดไอ้อันสุดท้ายก่อนแล้วเลื่อนเลื่อนออกทีละแผ่นทีละแผ่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าก็ปิดเลยแน่นหนาก็มองไม่เห็นข้างนอก แต่ลมก็พัดวูบวูบจากมันไม่ลงแล้วลมก็เงียบไปนะ เสียงที่เอ่อดังบนหลังคา
ครับ
ไม่มีเสียงร่วงนะแต่จะมีเสียงเหมือนอะไรมันเดินอยู่บนหลังคา
อืมๆ
กลัก กลักตอนนี้ก็นั่งไปก็กังวลไปผลสุดท้าย ก็หลับ นอน ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อืม
รุ่งเช้า ก็เอ่อเตรียมตัวเดินทางกลับฮะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วก็ก่อนกลับเราก็ลาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่อะไรคนที่นั่นนะครับเราก็ไหว้ไหว้
ครับ
เอ่อพ่อเขาก็บอกว่า เออ ไอ้พวกเอ่อ เขาจะเรียกอะไรพวกหนูดีนะเชื่อเชื่อฟังไม่ดื้อ
เออ เออ
ดีแล้ว เออขอให้เดินทางปลอดภัยนะอะไรเงี้ยก็กลับ
เออ
แล้วก็พอขึ้นรถเท่านั้นพ้นหมู่บ้านก็ถามเพื่อนเอ่อถามแฟนเพื่อนเลย นะพอดีผมเป็นคนขับนะฮะไอ้กลุ่มนั่งหน้ารถเนี่ยก็จะมีกันอยู่ห้าหกคนฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็นั่งท้ายกระบะไอ้พวกท้ายกระบะก็เขาเขาก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเขาไม่ได้ยินเสียงเราคุยก็ถามเฮ้ยเมื่อคืนมันเป็นแบบนี้แบบนี้บอกพี่พ่อหนูอ่ะเขารู้แล้ว ว่าจะมีคนอ่ะ เอ่อปล่อยของมาใส่พวกเราเพราะว่าเราเด็กกรุงเทพเออเออคนที่นี่เขาหมั่นไส้
อืม
อ่าแล้วที่พ่อเขาเดินลากไม้คือเขากำกับคาถาเอาไว้
เออ
คือกันบริเวณบ้านไว้ไม่ให้สิ่งสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเข้ามาไงฮะ
ครับ
ไม่ให้สิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาแล้วก็ เพื่อนผมบอกว่าไอ้จังหวะที่เพื่อนผมมาตะโกนบอกว่าให้ขึ้นรถขึ้นรถมา
เออ
มันเห็นคนเอ่อเสื้อลายแดงขาวเนี่ย เดินดิ่งมาทางผมเลย
เออ
เดิน คือคือต้องบอกงี้ว่าบ้านเนี่ยเขาจะมีหลอดไฟหลอดไฟนีออนเนี่ยคือสาดเข้ามามันก็จะมองทุกอย่างเห็นเป็นปกติครับ
ครับ
คือเดินดิ่งมาทางผมเลยเพื่อนผมเห็นท่าไม่ดีฮะ
เออ
ก็คือเดินปรี่เข้ามาเดินเดินแบบ ประมาณสักอีกสองสามก้าวจะถึงผมมาเดินดิ่งเข้ามาดิ่งคือ
เออ
ไม่ใช่แบบคนเดินมาทักอะไรพวกนี้แต่เพื่อนผมบอกว่าดูแล้ว
ครับ
มันไม่น่าจะเป็นเออเขาไม่น่าจะเป็นคนปกติอะไรประมาณนั้นนะ
เออ ครับ
เพื่อนผมก็เลยกระชากพอหลังจากกระชากเนี่ยผมล้มลงมาในรถใช่ไหมมันก็ชุลมุนก็นู่นก็หกนี่ก็หกอะไรเงี้ยแล้วผมก็อย่าโวยวายหันไปดูอีกทีเพื่อนบอกหันไปดูอีกที
ครับ เออ
เขาไม่อยู่ละไม่มี
เออ อืม
ฮะไม่มีฮะแล้วนั้นเพื่อนผมก็เลยก็เลยชวนเข้าบ้านพอจะชวนเข้าบ้านก็เริ่มมีถึงเริ่มมีอะไรร่วงบนหลังคาแต่ไม่มีคนทักไงฮะ
เออๆ เออ
นะแล้วก็เอ่อลูกเอ่อแฟนของเพื่อนผมก็บอกว่า พ่อเขากลัวว่าเอ่อพวกเราจะโดนของ
อืม
แล้วก็ผมก็เลยถามเพื่อนแฟนเฮ้ยมีจริงเหรอเรื่องเนี้ยเขาบอกว่ามีพี่ มีพ่อหนูว่าเมื่อก่อนเขาเป็นวัยรุ่นอ่ะเขาก็เป็นแบบ พวกเอ่อประเภทขมังเวทเหมือนกัน
เออ
อ่ะ พี่ไม่ไปดูบนบ้านนี่บนบ้านชั้นสองเออไปที่นั่นผมไม่ได้ขึ้นไปชั้นสองเฉยๆฮะ
ครับ
ชั้นสองอ่ะพี่ขึ้นไปดูของของพ่อดิมีพ่อคนเดียวที่นอนอยู่ชั้นสองอ่ะ
อืม
ฮะแต่พวกผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรแต่เขาบอกว่าแฟนของเพื่อนเนี่ยบอกว่าพ่อเขาจอมขมังเวทเลยคือเขาจะมี เอ่อเสกแล้วก็คนในหมู่บ้านเป็นอะไรเนี่ยก็ คือที่นั่นนะหมอจะเยอะมากประเภทนี้เยอะมากครับ
ครับครับ
แต่พ่อเขาจะเป็นคนช่วยคนเฉยๆแต่จะไม่รับเงินรับทองใครเขาก็ปลูกไร่ทำนาอะไรไปเรื่อย
ครับ
อยู่เท่านี้ครับ
โอ้โฮ คุณหนุ่มถามนิดหนึ่ง เอ่อ ตอนที่ชุลมุนอยู่แล้วเพื่อนดึง บอกให้ขึ้นรถ ขึ้นรถจนกระชากคอเสื้อคุณขึ้นมาบนท้ายกระบะเนี่ย คือกระบะเนี่ย ตัวรถส่วนใหญ่อยู่ในเขตบ้านถูกไหม?
ใช่เออเดี๋ยวนะ
มีส่วนท้ายที่แหลมออกไปหน่อย
ไม่เออช่วงหัวรถนะฮะคือลักษณะการจอดรถนี่คือผมพุ่งหัวไปพุ่งหัวเลยเลยขอบบ้านเลยเลยเขตพื้นที่บ้านขึ้นไปเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเว้ามันเลยทำให้ทางท้ายกระบะเนี่ยทางท้ายกระบะทางลงเนี่ยอยู่ในเขตบ้าน
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดอยู่นอกเขตคุณก็อาจจะโชคร้ายในคืนนั้นเหมือนกัน
นึกออกไหมฮะ ใช่ฮะ
เออ แต่ตอนที่คุณยืนก่อนที่เพื่อนจะดึงเข้ามาเนี่ย คุณก็อยู่นอกเขต
ใช่ครับตัวเออผมว่าทุกคนอยู่นอกเขตหมดเลยครับ
เออ อ้อ ๆ แต่ทุกคนกระโดดขึ้นรถไปก่อนแล้ว
แต่ว่า คือคือทุกคนเนี่ยเขานั่งกันอยู่ในรถอยู่แล้วมีผมคนเดียวยืนอยู่นอกรถ
เออ
แล้วก็ที่พ่อเขาขีดไม้เนี่ยรู้สึกว่าเอ่อตอนแรกท้ายกระบะมันปิดอยู่ไงฮะ
ครับ
พ่อเขาก็เดินขีดมาจนถึงท้ายกระบะครับ
ครับ
พอเปิดกระบะมากระบะเนี่ยมันก็จะพาดอยู่อยู่อยู่บนเส้นนึกภาพออกไหมฮะอ่ะครับ
อา อาๆๆ โอ้โฮ
พวกเราก็เปิดท้ายกระบะไว้อย่างเงี้ยแล้วไอ้ตอนลงก็ลุดลงมาปิดท้ายกระบะโยนของขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็เริ่มมีเสียงเริ่มมีอะไรนะ
เออ เออ อื้อฮือ นี่นะ ไม่เชื่อก็ไม่ได้นะ เขาเหมือนสมคำร่ำลืออีสานใต้ติดเขมรของแรงมากนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ พ่อของพ่อตาเพื่อนแล้วกันนะ ไม่มีวิชานี่อาจจะ
ครับ
ป่านนี้อาจจะท้องบวม อาจจะเป็นบ้าเป็นใบ้ไปแล้วก็ได้อะ
ผมผม อ่าผมผมเชื่อนะครับเพราะว่าคือวัยรุ่นที่นู่นเนี่ยไอตอนเราขับรถเข้าไปอ่ะสายตาเขาก็ก็ไม่เป็นมิตรอยู่แล้วครับ
อืม
อ่าสายตาเขาตั้งแต่เราขับไปคือช่วงนั้นเนี่ยเออมันเป็นช่วงช่วงสงกรานต์ด้วยก็คือก็จะมีวัยรุ่นมาจากไหนมาไหนมั่งก็ไม่รู้แล้วยิ่งมีหนังกลางแปลงด้วยอะไรด้วยเงี้ยคือสายตาทุกคนไม่เป็นมิตรเลยครับ
ครับ อ้อ อ้อ อืม
พ่อเขาก็สั่งไม่ให้ออกไปไหน
จำวันที่ได้ไหม สักแค่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
เนี่ยเนี่ยช่วงช่วงสิบสองสิบสามเนี่ยครับ
โอ้ผมเดาว่าใกล้วันพระอะ <chuckles>
อ่าครับครับน่า
เออ หนักผมว่าแถว ๆ นั้นน่ะ
อ่าครับน่าจะช่วงใกล้ใกล้ใกล้ๆเนี่ยครับ
อืม
โชคดีตรงที่ว่าพ่อพ่อของเพื่อนเน่ยเขาเขาเขาเป็นคือเป็นจอมขมังเวทนะไม่งั้นก็อาจจะได้เจอดีกันมั่งผมเชื่อในเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้นะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็เคยเคยเห็นเอ่อคนนั่งปลุกของกันในโบสถ์อย่างเงี้ยครับ
เออ อืม ครับ ๆ
ฮะเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยเรื่องนี้เพราะผมก็เลยจะเป็นคนเชื่อแต่ไม่คิดว่า
อืม จะเจอเอง
เอ่อมายุคสมัยนี้อะไรมายุคปีนั้นมันยังจะมีอยู่เหรืออะไรเหรืออย่างเงี้ยครับนี่ก็ก็มีนะฮะ
ครับ ครับ ผมว่าทุก ทุกวันนี้ก็ ก็ยังมี ถ้าพื้นที่ไหนที่เสาไฟยังไม่แน่นหนานะ สามจีสี่จี
ใช่
ยังไม่เสถียรนะ ผมว่ามี
ใช่ครับแต่ว่าเออแต่ผมเชื่อว่าคือเออสิ่งของพวกนี้มันจะมันจะแพ้ในเรื่องของความวุ่นวายครับ
อืม อืม
ถ้าที่ไหนเนี่ยมีความวุ่นวายของคนไปมากขึ้นเนี่ยไอ้สิ่งรูปแบบอย่างเงี้ยมันมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอย่างอื่นแทนครับ
ผมก็เชื่อเหมือนคุณหนุ่มว่าเหมือนกันนะครับ
อ่า
โอ้โฮ ถ้าไม่เข้าบ้านนี่ ถ้าดื้อนะ โอ้โฮ มีเรื่องอะ ผมว่านะ
ถ้าถ้าวันนั้นผมดื้อก็น่าจะเรียบร้อยครับไม่น่าจะโตได้ถึงประมาณขนาดเนี้ยครับ
ครับ ๆ โอเค ๆ ตอนนี้ก็ไม่ดื้อนะคุณหนุ่มนะ
ครับครับผม
โอเค น่ารักที่สุดครับผม ขอบคุณมาก
ครับครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ